รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราก็จะเริ่มคิดอะว่าในจุดที่เรายืนอยู่เงี้ยในสิ่งที่เราพอจะทำได้เราทำอะไรได้บ้าง เพื่อคนอื่น จริงๆแล้วด้านไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรา มันเป็นธรรมชาติเลยที่ทุกคนมีเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับมันมากน้อยแค่ไหน
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์ คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี ให้สูงขึ้นเป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
น้ำดื่มยันฮีวิตามินวอเตอร์
จากเหตุการณ์ ในช่วงนี้เนาะที่มันมีเหตุการณ์ความรุนแรงเกิดขึ้นบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะพลอยคิดว่ามันไม่ใช่แค่ความรุนแรงด้วยมันมีหลายๆปัญหาที่มันเข้ามาในตอนนี้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของเชื้อโรคอะไรต่างๆ เพราะว่าทุกคนสะเทือนใจหมดแหละไม่ว่าจะมองเห็นหรือมองไม่เห็นอาจจะกลัวอาจจะกังวล เหมือนเราตอบสนองต่อข้อมูลไม่ว่าข้อมูลนั้นมันจะมาผ่านทางตาหรือผ่านทางหูอย่างเงี้ย เราตอบสนองมันด้วยความรู้สึก มันมีความรู้สึกหลากหลายเนาะสะเทือนใจกลัวกังวลเป็นห่วงอะไรก็ตามเรารู้สึกแล้วเนี่ยสิ่งที่มันตามมาก็คือว่าเราก็จะเริ่มคิดอะว่าในจุดที่เรายืนอยู่เงี้ยในสิ่งที่เราพอจะทำได้เราทำอะไรได้บ้าง เพื่อคนอื่น มันถูกหลอมสร้างมาตั้งแต่ตอนที่เราเป็นเด็กๆเลยนะตั้งแต่เราคลอดออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็เริ่มมีกระบวนการ อะไรต่างๆและที่หลอมความเป็นเราขึ้นมา ที่ว่าหลอมในความเป็นเราขึ้นมาเนี่ยหมายความว่ายังไงหมายความว่ามันเริ่มจาก แม่เลี้ยงดูเรายังไงอย่างเงี้ยไอสิ่งที่เราได้รับเนี่ยมันใช่สิ่งที่เราอยากได้ไหมถ้ามันใช่โอเคเราก็จะเริ่มมีจิตใจที่มันมั่นคงเราเริ่มไว้วางใจโลกนี้เพิ่มมากขึ้น ทีนี้พอเราโตขึ้นเราเริ่มไปเข้าโรงเรียนอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเริ่มเจออะไรใหม่ๆอีกเราอาจจะไว้ใจแม่แต่ว่าพอเข้าสู่สังคมโรงเรียนเนี่ยมันอาจจะเริ่มมีความกังวลอะไรใหม่ๆเพิ่มขึ้นมาเพื่อนไม่เล่นกับเราหรือว่าครูปฏิบัติกับเรายังไงบ้างอย่างเงี้ยค่ะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันก็จะค่อยๆหล่อหลอม โลกของคนคนหนึ่งขึ้นมากลายเป็นความคิด กลายเป็นมุมมองที่เรามีต่อโลกกลายเป็นความเชื่อที่เรามีต่อโลก กลายเป็นค่านิยมหรือทัศนคติว่าเราควรจะต้องปฏิบัติตัวยังไงทำยังไงเกี่ยวกับโลกนี้ หรือว่าจริงๆแล้วความหมายของโลก meaning ของโลกของชีวิตเนี่ยมันเป็นยังไงเราก็จะเริ่มสร้างมันขึ้นมาปัญหาก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยหลอมสร้างขึ้นมาไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน อย่างเงี้ยมันเลยทำให้มุมมองความคิดความเชื่อของแต่ละคนเนี่ยมันมีรายละเอียดที่แตกต่างกันไปด้วยเพราะฉะนั้นการที่เราจะเข้าใจคนคนหนึ่งได้เนี่ยเราก็ต้องเริ่มต้นเข้าใจจากสิ่งที่เขาเป็นสิ่งที่เขาเจอสิ่งที่เขาผ่านมา ในมุมมองของพลอยก็คือว่ามันไม่มีใครที่ถูกหรือผิด 100% อ่ะมันขึ้นอยู่กับว่าเขาเจออะไรมาแล้วเขาเชื่อแบบไหน ถ้าพูดถึงเรื่องของการควบคุมความคิดเนี่ยในมุมมองพลอยเนี่ยพลอยรู้สึกว่าจริงๆแล้วเราควบคุมความคิดไม่ค่อยได้หรอก เราไม่ได้สามารถจะสั่งความคิดเราได้ขนาดนั้นความคิดมันมามาไปไปพลอยคิดว่าสิ่งที่เราจะทำได้ก็คือเรารู้ทันความคิดของเราอะ ตอนนี้มันมีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะตอนนี้มีความคิดแบบนี้เกิดขึ้นแล้วนะแล้วเราจะทำยังไงกับความคิดที่มันเกิดขึ้นตรงนี้มากกว่าที่เราจะพอควบคุมเราจะพอจัดการมันได้ สิ่งที่พลอยกำลังทำอยู่ก็คือว่าพลอยกำลังเรียนจิตวิทยาการปรึกษาปริญญาโทอยู่นะคะอยู่ปีที่3แล้วแล้วก็เขียนหนังสือไปด้วยนะคะ ซึ่งลักษณะการเขียนหนังสือของพลอยเนี่ยพลอยถือว่ามันเป็นขั้นตอนหนึ่งละกันที่มันช่วยยืนยันว่าการเรียนจิตวิทยาตลอดทั้ง3ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีส่วนช่วยพลอย ช่วยยังไงบ้างก็คือช่วยในเรื่องของการ เขียนหนังสือมันช่วยพลอยในการที่จะทำความเข้าใจตัวเอง ซึ่งการทำความเข้าใจตัวเองการรู้จักตัวเองเพิ่มขึ้นในที่นี้หมายถึงการที่เราได้รู้จักตัวเองทั้งในมุมที่ดีและไม่ดี ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเรามักจะไม่ค่อยอยากทำความรู้จักตัวเองในมุมที่ไม่ดีหรอก มันยากที่จะยอมรับว่าเฮ้ยเรามีด้านนี้อยู่อย่างเงี้ยการที่พอได้เรียนจิตวิทยาตลอด3ปีที่ผ่านมามันทำให้เข้าใจว่าจริงๆแล้วด้านไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์แล้วมันก็เป็นส่วนหนึ่งของตัวเรามันเป็นธรรมชาติเลยที่ทุกคนมีเพียงแต่ว่าเราจะยอมรับมันมากน้อยแค่ไหนการเรียนจิตวิทยาการเขียนหนังสือเนี่ยมันก็ช่วยทำให้พลอยยอมรับมันได้ง่ายขึ้น สำหรับพลอยนะคะพลอยมองว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่ยกระดับคุณภาพชีวิตจริงๆนะโดยเฉพาะในกลุ่มของคนพิการอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากให้เกิดอะไรขึ้นในสังคม หรือว่าเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกยังไงกับสังคมที่เขาอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งงานเขียนมันสะท้อนออกมาได้หมดเลย
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี ให้สูงขึ้นเป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
น้ำดื่มยันฮีวิตามินวอเตอร์
สำหรับพลอยนะคะพลอยมองว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่ยกระดับคุณภาพชีวิตจริงๆนะโดยเฉพาะในกลุ่มของคนพิการอย่างเงี้ยค่ะเขาอยากให้เกิดอะไรขึ้นในสังคมหรือว่าเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกยังไงกับสังคมที่เขาอยู่อย่างเงี้ย ซึ่งงานเขียนมันสะท้อนออกมาได้หมดเลย โลกของคนพิการนะพลอยรู้สึกว่ามันจะค่อนข้างแคบมากค่ะมันจะมีแค่บ้านแล้วก็ญาติแล้วก็ญาติแล้วก็บ้านอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คนในรอบๆชุมชนของเราซึ่งมันแคบมากบางคนถ้าไม่ได้ออกจากบ้านเนี่ยก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเข้าไปส่วนหนึ่งของชุมชนเลยด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการศึกษาเนี่ยมันเปิดโอกาสให้เราได้รู้จักอย่างน้อยเลยรู้จักกลุ่มคนพิการประเภทเดียวกันกับเรา อย่างที่สองก็คือพอเรารู้จักคนที่มองไม่เห็นเหมือนกันแล้วรู้แล้วว่าเขาดำเนินชีวิตยังไงเราก็ได้มีโอกาสดำเนินชีวิตร่วมกับคนอื่นในสังคมอาจจะเป็นเพื่อนๆร่วมชั้นเรียนเดียวกันอย่างเงี้ยเวลาเราอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยเราต้องทำตัวยังไงอยู่กับอาจารย์เราต้องทำตัวยังไงบ้าง มี assignment ที่ทุกคนมอบหมายมาให้เราต้องทำอยู่แล้วเราก็จะได้ฝึกความรับผิดชอบของตัวเองในการที่จะทำงานของตัวเองให้เสร็จ การที่เราได้เผชิญกับประสบการณ์เหล่านี้มันทำให้เราเติบโตขึ้นแล้วเราก็อยู่ในสังคมได้ดีขึ้นนี่ค่ะนี่คือสิ่งที่พลอยรู้สึกว่าเราได้รับมาจากการที่เราได้มีโอกาสศึกษาตลอดชีวิตที่ผ่านมาค่ะ สำหรับพลอยนะคะพลอยมองว่าการศึกษามันเป็นสิ่งที่ยกระดับคุณภาพชีวิตจริงๆนะโดยเฉพาะในกลุ่มของคนพิการอย่างเงี้ยค่ะ พลอยคิดว่าอีกอย่างหนึ่งที่มันสำคัญก็คือว่ามันทำให้คนข้างนอกอะค่ะได้มีโอกาสรู้จักคนพิการเพิ่มมากขึ้น คือการที่เราเข้าไปอยู่ในสังคมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นการเปิดโอกาสให้ตัวเราได้เรียนรู้จากสังคมว่าเฮ้ยเขาอยู่กันยังไงแล้วเราจะปรับตัวเข้ากับคนอื่นยังไง มันเป็นการเปิดโอกาสให้คนอื่นได้รู้จักการอยู่ร่วมกันกับคนพิการเพิ่มมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเรารู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะคะเพราะว่าอันเนี้ยมันนำไปสู่การปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้เราอยู่ร่วมกันได้ดียิ่งขึ้น พลอยคิดว่าการที่คนพิการในบางครั้งไม่ได้รับสิทธิ์ที่เท่าเทียมกับคนปกติพลอยคิดว่ามันเป็นเรื่องของความไม่เข้าใจระหว่างกันการขาดโอกาสที่จะ ได้ลองอยู่ร่วมกันแล้วก็นึกถึงกัน มันก็เลยนำมาซึ่งการที่เราไม่รู้ว่าเมื่อเราพูดถึงสิทธิในการทำธุรกรรมทางการเงินอย่างเงี้ยสมมติเรายังไม่เข้าใจเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับคนพิการในการเข้าถึงธุรกรรมทางการเงินคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเราไม่เข้าใจตรงเนี้ยไม่ได้นึกถึงอะว่าเอ้ยมันจะต้องออกแบบมาให้เขา access ได้อย่างเงี้ยก็นำไปสู่การที่ขาดสิทธิของคนพิการ คือประสบการณ์ของพลอยเกี่ยวกับการเขียนหนังสืออะค่ะพลอยว่ามันเริ่มต้นมาจากการที่เราได้มีโอกาสฟัง แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยการที่เราได้ฟังวรรณกรรมอย่างเงี้ยมันสนุกนะ มันมีอารมณ์หลากหลายอยู่ข้างในมันมีความรู้มากมายอยู่ข้างใน พอเราโตขึ้นนะคะเราก็รู้สึกว่า เราเริ่มอยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของเราสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรารู้สิ่งที่เราเข้าใจอย่างเงี้ยให้คนอื่นได้รับรู้บ้างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนมุมมองความคิดระหว่างกัน คนที่มาอ่านเนี่ยเขาสามารถที่จะย้อนกลับไปอ่านประโยคเดิม นั่งนิ่งๆค่อยๆคิดค่อยๆ ไตร่ตรองใคร่ครวญกับมันว่าประโยคนี้มันเป็นยังไงมันหมายความว่ายังไง ซึ่งพลอยรู้สึกว่าอันเนี้ยมันเหมือนเป็นการสื่อสารกันอย่างช้าๆซึ่งการสื่อสารช้าๆเนี้ยมันทำให้เข้าใจกันมากขึ้นมันก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้พลอยสนใจงานเขียน
Earth spinning round again.
พลอยคิดว่าการเขียนทุกๆเรื่องอะค่ะไม่ว่าอะไรก็ตามมันเกี่ยวข้องกับมนุษย์ มันสะท้อนความเป็นมนุษย์สะท้อนว่าเราคิดอะไรสะท้อนว่าเราอยากให้โลกนี้เป็นยังไง สะท้อนว่าสังคมที่เราอยู่มันเป็นยังไง ซึ่งภาพที่มันสะท้อนออกมาจากงานเขียนจากตัวอักษรเหล่านี้ค่ะพลอยรู้สึกว่ามันคือจิตวิทยาทั้งหมด จิตวิทยาในแง่ไหนในแง่ที่ว่าเราคิดอะไรอยู่ในแง่ที่ว่ามันมีประสบการณ์อะไรที่มันหล่อหลอมคนหนึ่งคนขึ้นมาแล้วคนคนนั้นอ่ะเขาอยากให้เกิดอะไรขึ้นในสังคมหรือว่าเขารู้สึกอึดอัดเขารู้สึกยังไงกับสังคมที่เขาอยู่อย่างเงี้ยซึ่งงานเขียนมันสะท้อนออกมาได้หมดเลยขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกหยิบมุมไหนด้านไหนของคนมาสะท้อนอย่างเงี้ยค่ะคืองานเขียนเนี่ยให้เรามองว่ามันเป็นเหมือนเรามีมีดอ่ะเรามีมีดเราจะเอามันไปแทงคนก็ได้เราจะเอามันไปปอกผลไม้เพื่อกิน ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเราเขียนสิ่งที่มันดีมันเป็นประโยชน์มันก็ช่วยคนอื่นถ้าเราเขียนสิ่งที่มันไม่ดีอันเนี้ยมันก็ช่วยคนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ พอเอางานเขียนไปช่วยคนยังไงพลอยเริ่มจากตัวเองก่อนด้วยความที่ว่าพลอยอยากจะเก็บเรื่องราวที่พลอยเจอในแต่ละวันหรือว่าเรื่องราวที่พลอยคิดแต่ละวันเนี่ย เพื่อที่จะบอกตัวเองในอนาคตว่าเราเคยคิดแบบนี้นะเราเคยเจอเรื่องนี้มาเราเคยผ่านเรื่องนี้มา แล้วก็ใช้เป็นเครื่องมือที่จะค้นหาสิ่งที่เราจะคิดอะไรต่อไปในอนาคตคือเป้าหมายแรกที่พลอยรู้สึกว่างานเขียนมันช่วยอย่างที่สองก็คือช่วยถ่ายทอดสิ่งที่เราคิดให้คนอื่นได้รู้ว่าเรามีความคิดแบบนี้นะอย่างน้อยมีคนหนึ่งคนที่มีความคิดแบบนี้ซึ่งมีบางอย่างที่เหมือนกันกับคนอื่นหรือบางอย่างที่มันไม่เหมือนกัน เขาก็จะได้เข้าใจว่ามีความคิดแบบนี้อยู่ในสังคมแล้วเราจะอยู่ร่วมกันกับความคิดแบบนี้ได้ยังไงพลอยว่า มันเป็นเครื่องมือหนึ่งที่เราได้ใช้สื่อสารกันและกันได้ง่ายขึ้นแล้วก็ทำให้เราได้คิดอะไรต่อโลกนี้หรือว่าต่อตัวเองหรือว่าต่อคนคนนี้ที่เขียนอย่างเงี้ยให้ได้ดีขึ้นเข้าใจกันได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รับรู้ถึงความลำบากตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยได้อะค่ะก็คือการที่เราฟัง จิตใจมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญถ้าใจเรามันไม่มีแรงจะผ่านแล้วอะ มันก็ยากที่เราจะผ่านแต่ถ้าใจเรามันมีแรงที่จะผ่านนี้ต่อให้เรื่องมันยากแค่ไหนมันก็ต้องค่อยๆเจอทางออกอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะความใส่ใจคือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์ สิงห์คอร์ปอเรชั่น
OR พร้อมร่วมสร้างโอกาสไปกับคุณ OR โอกาส
สลากออมสินพิเศษ 2 ปี ให้สูงขึ้นเป็น 10 ล้านบาท ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
น้ำดื่มยันฮีวิตามินวอเตอร์
มันไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รับรู้ถึงความลำบากตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยได้อะค่ะก็คือการที่เราฟัง จิตใจมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญถ้าใจเรามันไม่มีแรงจะผ่านแล้วอะ มันก็ยากที่เราจะผ่านแต่ถ้าใจเรามันมีแรงที่จะผ่านนี้ต่อให้เรื่องมันยากแค่ไหนมันก็ต้องค่อยๆเจอทางออกอย่างเงี้ยค่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้มันไม่มีใครเข้าใจ ไอสถานการณ์ที่เขากำลังเผชิญอยู่เนี่ย มันยากลำบากจริงๆนะ มันไม่มีใครสักคนหนึ่งที่รับรู้ถึงความลำบากตรงนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะช่วยได้อะค่ะก็คือการที่เราฟัง เพื่อที่จะเข้าใจว่าเขากำลังเผชิญกับสถานการณ์อะไรอยู่เขามีความคิดแบบไหนและไอ้ความคิดที่เขายึดถืออยู่เนี่ยมันทำให้เขารู้สึกยังไง กับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นบ้าง พอเราเข้าใจตรงเนี้ยเราสามารถสื่อสารออกไปให้เขารับรู้ได้ว่ามีเราคนหนึ่งนะที่เข้าใจว่าเขากำลังเผชิญความยากลำบากแบบนี้อยู่เราก็พร้อมที่จะเคียงข้างเขาเพื่อให้เขาผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากของเขาไปได้ จิตใจมันเป็นสิ่งที่มันสำคัญเป็นอันดับต้นๆถ้าใจเรามันไม่มีแรงจะผ่านแล้วอ่ะมันก็ยากที่เราจะผ่านแต่ถ้าใจเรามันมีแรงที่จะผ่านนี้ต่อให้เรื่องมันยากแค่ไหนเดี๋ยวเราก็ค่อยๆคิดมันก็ต้องค่อยๆเจอทางออกอย่างเงี้ยค่ะ ความต่างระหว่างคนพิการกับไม่พิการมีจริงไหม มีจริงค่ะ แต่คำว่ามีจริงในที่นี้พลอยกำลังจะบอกว่าความต่างคือทุกๆคนในโลกนี้มันมีความแตกต่างอะไรบางอย่างอยู่แล้วแหละ เพียงแต่ว่าไอ้ความต่างอันเนี้ยเราจะสังเกตเห็นมันในลักษณะไหน เราอาจจะสังเกตเห็นมันในลักษณะของกายภาพ สูงต่ำดำขาว อวัยวะอะไรอย่างเงี้ยครบไม่ครบ สังเกตในเรื่องของพฤติกรรม คนหนึ่งทำแบบนี้ คนหนึ่งทำอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพอเรามองดูดีๆแล้วเราจะเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเลย มีจริง แต่ไอความต่างอันเนี้ยมันทำให้คนพิการกับคนไม่พิการแตกต่างกันไหมพลอยว่าไม่ เพราะว่าทุกๆคนก็แตกต่างกันอยู่แล้ว กัลยายลสำหรับพลอยคืออะไร พลอยคิดว่ามันคือการที่เรา ทำความรู้จักคนคนหนึ่ง อย่างที่พลอยบอกไปว่าแต่ละคนมีรายละเอียดที่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการที่เราจะทำความรู้จักคนคนหนึ่ง มันไม่ใช่แค่เรามองดูเขา แต่มันเป็นการที่เราทำความเข้าใจว่า เขาคิดอะไรอยู่ เขาเจออะไรมาบ้าง แล้ว ตัวตนของเขาจริงๆแล้วเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือการยนต์ในรูปแบบหนึ่งของพลอยค่ะ